สวัสดีครับสมาชิกให้สูรวย สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็มาพูดคุยกัน ลาวพัฒนาครับใน งวด ในวันพรุ่งนี้ครับในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวมาทบทวนกันสักหน่อยเนาะ คราวนี้ครับในวันที่สิบสี่เราได้ชุดนี้นะครับ ออกวันที่สิบเจ็ด ครับออกวันที่สิบเจ็ด ซึ่งวันที่สิบเจ็ดเขาก็ออกตัวนี้นะครับสามหกห้า นะสามหกห้าเจ็ดสองศูนย์นะครับผม นี่คือ งวดวันที่ อ่า สิบเจ็ดนะครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวลงไว้สักหน่อยครับผม งวดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หลายคนอยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปมายังไงเนาะเลขชุดนี้ เดี๋ยววันนี้จะบอกสักหน่อยครับ อย่างเช่นสูตรที่หนึ่งเราจะใช้แค่สูตรไม่กี่สูตรนะ ตามอันเก่านะครับ ตามอันเก่าเก่าที่เข้ามานะครับทั้งวิ่งศูนย์แล้วก็ ทั้งเจ็ดทั้งห้านะครับผมมากันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ได้ตัวเจาะไป จริงๆไม่อยากแยกบนล่างหรอกนะครับก็ได้ห้าเจ็ดไปตรงๆเนาะเสียดายมันศูนย์ศูนย์สามครับไม่งั้นก็แตกไปแล้วเนาะก็เป็น กลายเป็นศูนย์สองสองศูนย์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ดูนะครับ ห้าบวกแปดบวกสองบวกสองนะครับห้าบวกแปดบวกสองบวกสองก็เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับนี่นะครับห้า ห้าตัวนี้นะบวกแปดนะครับ ห้าบวกแปดนะครับนี่นะห้าบวกแปดแล้วก็บวกสองตัวนี้ครับสองสอง จริงๆเขาจะเป็น บนนะครับนี่หน่วย หลักหน่วยกับหลักร้อยนะครับบวกกัน นะครับแล้วก็ไปบวกหลักสิบของ เลขล่างนะครับหลักสิบเลขล่างก็คือเลขสองนะครับก็จะเป็น ห้าบวกแปดบวกสองบวกสองนะครับเท่ากับเท่าไหร่ก็บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มลบไปหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้หกเจ็ดแปดส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น หลักพันนะครับคูณด้วย หลักหน่วยนะครับก็สองคูณแปดนะก็ก็จะเท่ากับหกก็บวกเพิ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะได้ตัวนี้นะ ซึ่งเขาเข้ามาครับห้ากับเจ็ดมาห้ากับเจ็ดหกกับเจ็ดแปดเนี่ยเขาเข้ามาเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่ามันจะมาไหมส่วนตัวนี้ไม่เข้านะครับ งวดนี้ไม่เข้าแต่เขาเข้ามาที่ ที่เลขนี้ที่จริงมันจะเป็นสูตร อ่า เขาเรียกว่าสูตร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 ล่างนะแต่ว่ามันเข้าบนมันก็เข้าได้อยู่แต่ว่าสถิติเขาจะมาที่ เขาจะมาที่ ที่ล่างแต่คราวนี้มันมาที่บนครับเราก็จะเอาไว้นะครับทั้งสามสูตรเนาะ แล้วก็ทีเด็ดชุดนี้นะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับเจ็ดสามศูนย์ นะมันชนกันที่ศูนย์แล้วก็ไปฟันวิ่งนะครับ ก็จะได้เลขแค่นิดเดียวนะครับเราจะมาตามต่อเฉพาะสูตรนี้นะครับในวันนี้แล้วเราก็มาวินนะก็มาวินก็ได้เป็นเลข ไม่กี่ชุดเองนะครับผมเอาละมามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมสูตรที่หนึ่งก่อนเลย มันจะเป็นโฟกัสแบบใดเนาะผมจะลองขยับมาข้างล่างเขาจะมัวมัวไหมเนี่ย มันจะมัวไหม มันจะมีกล้องอยู่สามตัวเขาจะจับโฟกัสนะครับเวลาเราเขียนเนี่ย เนี่ยเขียนข้างบนเขาจะมัวนะครับเราจะลงมาเขียนข้างล่าง นะครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับผม สูตรที่หนึ่งเขาจะมาตัวไหน นะครับ หลักการสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่า เจ็ดบวกศูนย์นะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ นะครับก็ไม่หวงครับไม่หวงยินดีอย่างยิ่งนะครับเจ็ดบวกศูนย์แล้วก็บวกห้า บวกห้านะครับอันนี้ก็จะได้ที่เจ็ดนะครับ ได้ที่เจ็ด เจ็ดก็จะไปเพิ่มไปหนึ่งเป็นแปดลดมาหนึ่งก็เป็นหก นะ นี่คือสูตรที่หนึ่งครับไปต่อสูตรที่สองอย่างรวดเร็วครับ สูตรที่สองก็จะเป็นสูตรคูณนะครับ สองคูณด้วยแปดนะครับพันคูณหน่วยนะ พันก็คือห้านะครับ ห้าคูณด้วยหน่วยก็คือศูนย์นะครับ เท่ากับห้าศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์เราก็เพิ่มไปหนึ่ง ลดมาหนึ่งก็จะเป็นเก้านะครับต่อไปสูตรที่ สามนะครับจะเป็นสูตรบวกมาดูสูตรบวกบวกอะไร บวกก็จะเป็นสองบวกแปดนะครับพันบวกหน่วย นะพันบวกหน่วยนะครับ ใช่ไหมเออพันบวกสิบครับพันบวกสิบ สองบวกแปดพันบวกสิบนะ นะครับพันบวกสิบนะครับก็จะได้ห้า ห้าบวกกับ สองนะครับผมห้าบวกกับสองก็จะเท่ากับเจ็ดคราวนี้เจ็ดตัวนี้สูตรเขาจะบวกเพิ่มไปหนึ่ง บวกเพิ่มไปหนึ่งแล้วบวกเพิ่มไปสองก็จะเป็น หนึ่งนะครับผม นี่คือ สูตรได้ตามนี้นะครับแล้วก็มาดู สูตรที่สี่นะเราก็จะเอาตัวเลขมานะครับผมสามหกห้า เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็สามหกห้าเจ็ด สองศูนย์นะครับเดี๋ยวค่อยๆบวกกันไปนะ เพื่อสมาชิกท่านผู้ชมจะเอาไปใช้นะครับก็จะเป็นสามบวกห้าก็จะเท่ากับแปด หกข้ามไปหนึ่งตัวบวกกับเจ็ดก็จะเป็นสามนะครับ ห้าไปบวกกับสองก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับศูนย์ก็จะได้เจ็ด แล้วก็นำมาบวกกันนะครับ นะตามนี้นะตามนี้นะครับนี่นะนี่นะตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ กันนะ ก็จะได้หนึ่งครับผมได้หนึ่ง อันนี้บวกกันก็จะได้สี่นะครับแล้วก็ตัวนี้มาบวกกันก็จะได้ห้า เลขในชุดนี้ก็จะได้แก่ หนึ่ง สี่ ห้านะครับมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้จะบวกง่ายกว่านะครับ อ่าสูตร มันไปคิดไปเห็นโดยบังเอิญเนาะหกกับ เจ็ดบวกกันก็ได้สามดูไปด้วยนะครับเผื่อผิดนะครับท่านผู้ชมครับผม แล้วก็ห้าบวกกับสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดอันนี้มาบวกกัน สามกับนี้ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับเจ็ดตัวนี้ได้เจ็ด สาม บวกกับศูนย์ได้สามนะครับฝั่งนี้ เลขไม่เยอะเลขไม่เยอะ ก็จะเป็นศูนย์ สาม เจ็ด จับเลขทั้งสองตัวมาชนกันไม่มีชนเลยนะทั้งหมดนี้นะ ไม่เป็นไรครับว่าไปก่อนครับเพื่อหาตัวตัด ก็จะได้ หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดครับ นี่นะครับเลขทั้งสองชุดนี้มาบวกกันนะครับนี่นะ นะเอามาบวกกันนะครับผมก็จะได้เลขตัวนี้นะ ได้ชุดนี้ แล้วคราวนี้เดี๋ยวตัวนี้มาชนกันมันจะมีตัวชนตัวไหนบ้างเราจะคัดมาตัว ที่เด่นที่สุดนะครับเป็นตัวหลักนะครับ เป็นตัวเด่นตัวเจาะมันจะต้องมีตัวนี้แหละนะ นะครับก็หกเจ็ดแปดเก้าคูณหนึ่งเลขกระจายจัง เอาเฉพาะตัวชนนะครับมันน่าจะมี ตัวหนึ่งนะครับน่าจะมีที่หนึ่ง หนึ่ง ลองลงไว้ลองลงไว้ หนึ่งนะครับ หนึ่งขอให้ชนสองตัวเหอะเอาเหอะเอาเลยนะครับหนึ่ง ก็มาเก้าครับ หนึ่งเก้าเจ็ด แปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะ หนึ่งเก้าเจ็ดแปดก็จะได้ชุดนี้ ซะก่อนนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดแปด ลองมาประกบกันโดยไม่กลับตัวนะครับลองมาประกบกันโดยไม่กลับตัว ก็จะได้เลขไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับผมวันนี้คุยกันเรื่องนี้แหละ นะ เป็นเบื้องต้นครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในวันพรุ่งนี้ในคลิปต่อไป ครับมันจะได้ตัวไหนนะ ขอให้ปังอีกนะครับขอให้ปังเดี๋ยวจะเจาะให้เหลือน้อยตัวที่สุดนะครับตอนนี้เราหว่านก่อน หว่านเอาปลาในสระก่อนนะครับให้มันได้ปลาก่อนนะครับ ลาวพัฒนาเดี๋ยวผมเขียนตัวนี้ก่อนนะ ลาวพัฒนา มันจะเป็นวันที่สิบเก้าเนาะ เฮ้ยสิบแปด สิบเก้าถูกต้องอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูจับคู่นะครับการจับคู่เดี๋ยวค่อยสรุปในวันพรุ่งนี้ จับคู่ชนมันจะมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาจับคู่ชนกันนะครับผม จะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างรวดเร็วเลยก็จะได้ที่เท่าไหร่เนี่ยศูนย์หนึ่งนะครับ จับไปก่อนนะศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์เก้าครับ ศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์แปดครับแล้วก็มา สาม หนึ่งครับ สามเก้าครับสามเจ็ดครับ สามแปดครับ อ่ามาเจ็ด หนึ่งครับ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปดมาต่อครับมาต่อเป็นหนึ่ง หนึ่งครับหนึ่งเก้าครับหนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งแปด มาที่สี่ครับสี่หนึ่ง สี่เก้าสี่เจ็ด สี่แปด และก็ชุดสุดท้ายเป็น ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้า เจ็ด ห้าแปดนี่เป็นชุดที่เราจับคู่นะครับอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้ครับ ทั้งบนและล่างอยู่ในนี้นะครับสำหรับ ลาวพัฒนา สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในนี้ครับถ้าหลุดจากนี้ก็จำเป็นครับ หลุดจากนี้ก็คือหลุดนะครับ สูตรมันไม่เข้าก็ปรับใหม่แต่ทีนี้มันเข้าเราก็ตาม อยู่ในนี้แน่นอนครับปลาอยู่ในนี้แน่นอนครับเราจะจับปลานะครับทีนี้เราจะหาปลาตัวใหญ่ อยู่ในนี้จะหาได้หรือไม่มีวิธีการอย่างไร เดี๋ยว ก็จะพยายามนะครับคราวนี้มาสัพเพเหระพูดคุยกันตัวนี้นะครับ นะจริงๆมันเข้านะไม่ใช่ไม่มันไม่เข้านะครับผมก็ดูนี้นะ ผมว่ามันจะมาขี้มันก็ไม่มานะครับด้วยความเราดูทางของ ของตัวเลขอย่างว่ามันก็มาได้หมดแหละ เราดูทางของเขา เนาะ ก็ว่ามันจะมานะครับจากตัวนี้เขายังมาที่ขี้ที่คู่อยู่เหมือนเดิมนะครับ สามหก ห้า เจ็ดสองศูนย์ดูสิครับแปดเขายังมาที่สองอยู่เลยนะครับ เราก็จับแค่นี้ครับเพราะว่าตัวบนเนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นสามตัวด้วยมันเป็นศูนย์ครับ งวดนี้ผมฟันธงเหมือนเดิมนะครับยังตามต่อที่ไปเลขคี่อยู่ ยังตามต่อที่เลขคี่อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขอคัดออกมาก่อนอื่นๆค่อยว่ากันนะครับผมเนาะสมาชิกนะครับผมอื่นๆค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะลอง คัดยกบนมาก่อนนะครับยกบนมาก่อนในในแบบของให้สูรวยนะในแบบของให้สูรวยลองดูลองดูนะครับ ที่เป็นท้ายศูนย์ที่เป็นศูนย์ที่เป็นหนึ่งที่เป็นขี้ที่เป็นขี้โทษทีนะครับก็จะได้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด สามหนึ่ง สามเก้าสามเจ็ด อ่าเท่าไหร่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด ยังไม่สรุปอะไรทั้งสิ้นนะครับลงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ในแนววิธีก่อนนะครับหนึ่งเจ็ด แล้วก็มาสี่หนึ่ง เราจะค่อยๆคัดออกคัดออกนะครับ แล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ดเอาเอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมันจะยาวพอให้เป็นแนวทางเดี๋ยวให้ไปดูทางดูอะไรอีกสักก่อนนะครับเนาะ ลมพายุมาครับลมพายุมาถ้าทางฝนจะมาแล้วนะครับ โอเคนะประมาณนี้ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับช่องน้อยๆช่องเล็กๆแบบนี้นะครับคนดูแค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วครับผม ก็สู้ช่องใหญ่ๆเขาไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้หวยเราเข้าก็แล้วกันเนาะ โอเคครับสำหรับให้สูรวยวันนี้ลาวพัฒนา สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ลงแค่นี้ก่อนเอาตัวที่มาที่ไปของสูตรเหล่านี้นะครับแล้วก็ตัวที่ยังเดินดีอยู่มาประกบก็จะได้เลขที่จับคู่เบื้องต้นคัดออกมาสรุปเป็นตัวบนส่วนล่างหรือจะคัดเลขยังไงเดี๋ยวว่ากันใหม่เนาะโอเคนะครับผม ขอบพระคุณมากมายครับที่ยังติดตามเป็นกำลังใจให้กันอยู่ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม